ก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีมิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกผู้ทุกคนนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญกษาปณ์ซึ่งวันนี้นะครับแสงเทียนนำทางจะยกตัวอย่างเหรียญมาหนึ่งชนิดนะครับซึ่งเป็นชนิดที่ น่าสะสมมากๆนะครับเพื่อ ที่จะมา ให้ข้อมูลครับแก่นักสะสมเหรียญที่เป็นรุ่นใหม่นะครับที่อยากจะสะสมเหรียญแต่ยังไม่รู้ว่าจะสะสมเหรียญแบบไหนครับสะสมเหรียญยังไงที่ ดูยังไงที่จะได้มีราคานะครับ ก่อนอื่นนะครับแสงเทียนนำทางก็ต้องขอ ขอบพระคุณนะครับพี่ๆน้องๆนักสะสมเหรียญที่เข้ามารับชมคลิป ของแสงเทียนนำทางนะครับ แสงเทียนก็จะพยายามสรรหาคลิปดีๆนะครับมาฝากพี่ๆน้องๆให้ ได้รับข้อมูลครับรับความรู้เกี่ยวกับ การรีวิวเหรียญกษาปณ์ครับว่า เป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะไปเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญทั้งสี่เหรียญนี้นะครับเราก็มาอยากจะขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทางเพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ คือเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อย สี่สิบเจ็ดนะครับ เราก่อนที่จะไปฟังเรื่องราคาของเหรียญนะครับเราก็ควรจะรู้จักข้อมูลของเหรียญนั้นๆกันก่อนนะครับ ว่าข้อมูลของเหรียญมีอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับ อยู่ข้างในเหรียญเหรียญนี้นะครับข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกษาปณ์ครับชนิดอลูมิเนียมบอน ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าสิบสตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสิบแปดมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษีตาภรณ์ครับ ฉลองพระองค์คุยนะครับภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับก็จะเป็นรูปเฟืองจักรนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับวรมหาวิหารนะครับ ส่วนเบื้องบนนะครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ สำหรับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ด้านซ้ายและด้านขวาก็จะเป็น ตัวเลขบอกราคาครับนั่นก็คือเลขห้าสิบไทยและห้าสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ใต้ฐานพระธาตุนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ล้านนะครับ ห้าแสนเก้าหมื่นหกพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่ง สำหรับพี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็นรุ่นใหม่ครับมือใหม่อยากจะสะสมเหรียญครับ แต่ แต่ยังไม่รู้ว่าจะสะสมเหรียญรุ่นไหนครับ แสงเทียนแนะนำให้มาดูที่เหรียญ ที่ เหรียญที่ห้าสิบตังค์นะครับ ซึ่งว่ามีลักษณะค่อนข้างสวยงามครับ สีสันค่อนข้างสวยงาม สำหรับเหรียญที่นำมาเป็นตัวอย่างเนี่ยค่อนข้างจะเกือบๆจะเป็น ยู เอ็น ซี กันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ซึ่งราคาก็ค่อนข้างจะดูดีครับ แต่ถ้าพี่ๆน้องๆครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาสูงมากกว่านี้นะครับ อาจจะเป็นเหรียญราคาหนึ่งร้อยถึง สองร้อย สามร้อย บาทนะครับ แสงเทียนแนะนำให้มาดูที่เหรียญ มีที่มีลักษณะพิเศษนะครับ ซึ่งว่าเหรียญมีลักษณะพิเศษยังไงนะครับ พี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อย ขออภัยครับ สี่สิบห้านะครับ เหรียญพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับ สำหรับข้อมูลของเหรียญนะครับ จะคล้ายๆกันนะครับ กับปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ นั่นก็คือนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับชนิดอลูมิเนียมบอลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าสิบสตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบแปด มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ ส่วนตรงวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช วงขอบเหรียญด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนด้านหลังครับตรงกลางเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ ส่วนเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยครับ และปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั่นเองนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับก็จะเป็นเลขบอกราคาครับเลขห้าสิบไทยและเลขห้าสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับอยู่ตรงใต้ฐานพระธาตุนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่ หนึ่งร้อยสองล้านนะครับ แปดแสนสี่พัน เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญที่เป็น มือใหม่นะครับได้เริ่มหาสะสมกันนะครับเนื่องจากว่าเหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ เริ่มจะ หายไปในสารบบเหรียญของไทยแล้วนะครับเนื่องจากว่า ไม่ค่อยมีคนจะนำมาใช้นะครับส่วนมากนะครับแต่แสงเทียนเองครับก็ มีความชอบเป็นการส่วนตัวนะครับมีอยู่หลายเหรียญเป็นร้อยเหรียญเลยนะครับแต่ก็ ไม่ใช่เหรียญที่หายากนะครับเนื่องจากว่าเหรียญหายากนั้นก็หายากซะเหลือเกินนะครับส่วนมากจะไป อยู่กับนักสะสมที่เป็นมือเก่านะครับนักสะสมที่ สะสมจริงๆนะครับเรื่องเหรียญนะครับส่วนแสงเทียนเองครับก็เป็นการชอบส่วนตัวนะครับซึ่ง ยังไม่มีเปิดร้านซื้อขายนะครับแต่ถ้าชอบเหรียญไหนครับก็ส่วนมากก็จะซื้อมาเก็บไว้นะครับ ส่วนราคาที่ประเมินไว้ครับสำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านี้ครับ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละสามสิบบาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับนั่นก็คือเหรียญปีพศ ขออภัยครับกล้องไม่ค่อยซูมสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับซึ่งมียอดผลิตที่ น้อยนะครับประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบ ล้านหน่อยๆนะครับเราก็มาดูข้อมูลกันต่อเลยนะครับ เหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนี้นะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับเป็นเหรียญกระสาบครับชนิดอลูมิเนียมบอร์ดนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ห้าสิบสตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสิบแปดมิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับหรือว่าพ่อหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะครับ ส่วนวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า ภูมิพลอดุลยเดชและด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนวงขอบนอกของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นมีลักษณะเป็นรูปเฟืองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะคล้ายๆกันนะครับนั่นก็คือตรงกลางเหรียญนะครับก็จะมี พระเจดีย์นะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับวรมหาวิหารนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับก็จะเป็นตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับและปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนั่นเองนะครับ ส่วนด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็จะมีเลขบอกราคาครับ เลขห้าสิบไทยและเลขห้าสิบอาราบิก โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ตรงใต้ฐานพระธาตุนะครับ สำหรับ เหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ล้านนะครับ เก้าแสนห้าพัน เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าน้อยนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับ อีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ นักสะสมเริ่มสะสมกันนะครับ เนื่องจากว่ามีกระแสข่าวออกมานะครับ ว่าอีกภายในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ครับ กรมกษาปณ์ครับ ได้ เริ่มทยอยเรียกเก็บเหรียญกษาปณ์นะครับ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ คืนเป็นบางส่วนแล้วนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมเหรียญมือใหม่นะครับ ได้เริ่มหาสะสมหรือเก็บไว้กันนะครับ อย่าไปมองว่ามีเป็นแค่เหรียญห้าสิบสตางค์นะครับ เพราะว่าเหรียญทุกเหรียญนะครับสำหรับคนที่มีใจรักการสะสมจริงๆแล้วนะครับ ย่อมมีค่า มากกว่านั้นนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ นี้ครับ ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เราก็มาดูกันเหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็มาดูข้อมูลของเหรียญกันต่อเลยนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับ ชนิดอลูมิเนียมบอนนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์นะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ สิบแปด มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองจุดสี่ กรัม ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ หรือว่าพ่อหลวงรเก้าของเรานั่นเองนะครับ ส่วนด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่ารัชกาลที่เก้านะครับ ส่วนวงขอบนอกนะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นรูปเฟืองนะครับ ฟันเฟืองนะครับ ด้านหลังนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตรงกลางเหรียญครับ ก็จะมี พระเจดีย์นะครับ วัดพระธาตุดอยสุเทพนะครับ วรมหาวิหารนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ตามด้วยปีพศที่ผลิต นั่นก็คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ส่วนด้านซ้ายและด้านขวานะครับ ก็จะมีเลขบอกราคาครับ คือเลขห้าสิบไทยและเลขห้าสิบอาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าสตางค์นะครับ อยู่ใต้ฐานพระธาตุนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นสามพัน ห้าร้อยเก้า เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ ยี่สิบ กว่าล้านนะครับสำหรับเหรียญ ห้าสิบ สตางค์นะครับ มีเก็บไว้ก็เยอะๆก็ดีนะครับ เนื่องจากว่าการเก็บเงินการเก็บสะสมนะครับ ก็เป็นการออมเงินชนิดหนึ่งนะครับ ยิ่งเก็บมากเท่าไหร่เราก็มีเท่านั้นสำหรับนักสะสมเหรียญนะครับ บางทีเหรียญเก่าๆนะครับอาจจะมีค่าเป็นหลักพันหลักหมื่นไปเลยนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนี้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ สี่สิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญ ยู เอ็น ซี จึงอยากจะมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลโดยทั่วกันนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้ ถ้าชอบคลิปของเราครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตให้ท่านรับชมกัน สำหรับคลิปนี้นะครับแสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ